JKN อ่วมโดนยื่น Cross Default 5 หุ้นกู้ ดิ้นจัดประชุม 27 กันยายนนี้ หวังแก้กฎต่อลมหายใจ นายจักรพงษ์ จักราจุฑาทิพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน หรือ JKN เปิดเผยกับตลาดหลักทรัพย์ว่า บริษัทได้รับหนังสือแจ้งจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด และบริษัทหลักทรัพย์ดาโอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จำนวน 3 ฉบับดังนี้ ฉบับที่ 1 หนังสือจากบริษัทหลักทรัพย์ เอเชียพลัสจำกัด ในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ฉบับลงวันที่ 4 กันยายน 2566 เรื่องผิดนัดชำระหนี้ตามหุ้นกู้ และบอกกล่าวให้ชำระหนี้หุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชน ครั้งที่ 2/2563 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2566 ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้รุ่น JKN 239A โดยให้บริษัทชำระเงินต้นคงค้างพร้อมด้วยดอกเบี้ยทั้งหมดภายในระยะเวลาที่กำหนด ฉบับที่ 2 หนังสือจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ฉบับลงวันที่ 4 กันยายน 2566 เรื่องการผิดนัดชำระหนี้ Cross Default หุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ครั้งที่ 2/2565 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2567 ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ JKN 246A โดยให้ชี้แจงแนวทางแก้ไขส่งไปยังผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ภายในวันที่ 8 กันยายน 2566 และดำเนินการแก้ไขภายใน 30 วัน นับจากวันที่ 1 กันยายน 2566 ฉบับที่ 3 หนังสือจากบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน ฉบับลงวันที่ 4 กันยายน 2566 เรื่องสอบถามรายละเอียดแก้ไขเหตุผิดนัดชำระหุ้นกู้รุ่น JKN 239A และแจ้งการผิดนัดชำระหนี้ Cross Default หุ้นกู้รุ่นอื่นๆของบริษัทดังนี้ 1. หุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชนครั้งที่ 1/2565 ครบกำหนดไถ่ถอนปีพ.ศ. 2567 ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนครบกำหนด JKN 243A 2. หุ้นกู้บริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ครั้งที่ 3/2565 ครบกำหนดไถ่ถอนปีพ.ศ. 2567 ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนครบกำหนด JKN 240A 3 หุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ครั้งที่ 4/2565 ครบกำหนดไถ่ถอนปีพ.ศ. 2567 ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิไถ่ถอนก่อนครบกำหนด JKN 24NA 4 หุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ครั้งที่ 1/2566 ครบกำหนดไถ่ถอนปี พ.ศ. 2568 ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิไถ่ถอนก่อนครบกำหนด JKN 252A 5 หุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ครั้งที่ 2/2566 ครบกำหนดไถ่ถอนปี พ.ศ. 2568 ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิไถ่ถอนก่อนครบกำหนด JKN 255A บริษัทขอแจ้งให้ทราบว่า บริษัทจะดำเนินการจัดประชุมผู้ถือหุ้นกู้สำหรับหุ้นกู้รุ่น JKN 239A ในวันที่ 27 กันยายน 2566 เพื่อพิจารณาแผนการชำระหนี้ตามหุ้นกู้รุ่น JKN 239A รวมถึงการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดสิทธิของหุ้นกู้และเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อสอดคล้องกับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงดังกล่าว โดยไม่ถือเป็นเหตุผิดนัดตามข้อกำหนดสิทธิ ทั้งนี้บริษัทอยู่ระหว่างการจัดเตรียมแผนการชำระหนี้ตามหุ้นกู้รุ่น JKN 239A และจัดเตรียมหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นกู้ โดยหากบริษัทดำเนินการดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว บริษัทจะแจ้งแผนการชำระเงินสำหรับหุ้นกู้รุ่น JKN 239A ต่อไป รวมทั้งบริษัทจะจัดประชุมหุ้นกู้ สำหรับหุ้นกู้รุ่นอื่น ๆ ของบริษัททุกรุ่นภายในกำหนดระยะเวลาตามข้อกำหนด สิทธิที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาการขอผ่อนผันให้เหตุผิดนัดตามข้อกำหนดสิทธิ Cross Default ให้ไม่ถือเป็นเหตุผิดนัด ตามข้อกำหนดสิทธิของหุ้นกู้รุ่นอื่น ๆ ของบริษัท และไม่เรียกชำระหนี้ตามหุ้นกู้โดยพลัน Call Default ในการนี้บริษัทขอยืนยันและรับรองว่าบริษัทมีความตั้งใจและขอให้ความเชื่อมั่นว่าบริษัทมีเจตนาที่จะชำระเงิน ต้นและดอกเบี้ยทั้งหมดของหุ้นกู้ทุกรุ่นของบริษัท ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐ มันนี่ thairath.co.th.